ขึ้นทางตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้ เลย เห็นคอยนานนานต้องการรู้ไหมเธอ เธอทำใจฉันเองจะบ้า ตาย อยากจะเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทางตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับบทเพลงแรกของพวกเราก็แล้วกันนะครับมีชื่อเพลงว่าสมซานนะครับผมก็สมซานจริงๆนะครับผมก็ไม่ได้เตรียมการอะไรกันมานะครับผม พวกเราก็เพิ่งขึ้นเวทีแห่งนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมก็อยากขอบคุณท่านที่จัดงานนี้ขึ้นมาก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณ จากใจของพวกเราทั้งสี่คนจริงๆนะครับผมก็ขอแนะนำพวกเราก่อนนะครับผมพวกเรามีชื่อวงว่าวงกลมนะครับผม ทำไมถึงชื่อวงกลมนะครับผมโลกนี้มันเป็นวงกลมนะครับทำให้พวกเราทั้งสี่คนมาเจอกันที่วิทยาลัยเฉลิมกาญจนาแห่งนี้นะครับผมทำให้เกิดชื่อว่าวงกลมนะครับผมอันนี้ก็ เพื่อนๆถามมาว่าทำไมผมก็บอกผ่าน ตรงนี้กันก็แล้วกันนะครับ บทเพลงที่สองของเรานะครับผมก็ใครที่กำลัง อกหักอยู่นะครับผมก็เป็นบทเพลงช้าๆกันก็แล้วกันนะฮะโอเคครับผม เธอ บอกฉันว่าตัวเธอ จะรัก นานเท่าไรฉันของเราฉันยังตึงใจ ไม่ว่านานเท่าไรใจ เอ่ยใจ เธอยังคงเป็นเหมือนเดิม แต่เธอ กลับมาทิ้งให้ตัวฉันต้องเหงา เธอก็ทำรักเราเธอจะ ง่ายได้ เธอลืมกันง่ายได้เธอลืมมันง่ายได้ เธอทำให้ฉันเสียใจ เธอทำให้ฉันร้อนรน ทำให้ฉันทุกข์ระทมงมงายเธอทำให้ฉันร้องไห้ ทำชีวิตฉันพังทลายเธอทำให้ฉันของเรามันตาย จากใจ ฉัน ยังคงจำเธอจน วันนี้ ผ่านไปนานนับปีรักของเรายิ่งจางลงไป เธอลืมแล้วทุกสิ่งเธอลืมหมดแล้วจริงๆเธอเพียงทิ้งให้ฉันเสียใจ เธอทำให้ฉันร้อนรน ทำให้ฉันทุกข์ระทมงมงายเธอทำให้ฉันร้องไห้ ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรักของฉันมันตาย จากใจ ของฉัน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  เธอทำฉันเสียใจเธอทำให้ฉันร้อนรนทำให้ความรักทำงายเธอทำให้ฉันร้องไห้ ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรักของฉันมันตายเธอทำให้ฉันร้องไห้ทำให้ฉันร้อนรนทำให้ฉันทุกข์ระทมงมงายเธอทำให้ฉันร้องไห้ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรักของฉันมันตาย จากใจ ขอบคุณครับผมก็อย่ารอช้าเลยครับผมเพราะว่ามีเพื่อนๆของเรานะครับเราฟังผลคะแนนอยู่ว่าจะได้ใครเป็นนางงามของ ที่นี่นะครับผม ก็ นะครับเพื่อนๆผม ก็ขอแนะนำตัวกันก็แล้วกันนะฮะก็ส่วนซ้ายสุดของผมนะครับผมพิวิทย์ครับมือกีตาร์โซโล่ครับผม ส่วนถัดมาก็ พี่ซีครับ แล้วก็ขวามือของผมก็พี่นะครับผมพวกเราเป็นตัวแทนจากคณะบริหารศาสตร์นะครับผมสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะฮะวันนี้ก็พวกเรามาช่วยกิจกรรมกันเต็มที่กันก็แล้วกันนะครับก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรก็ขอโทษท่านอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับผมพวกเราก็เพิ่งชุลมุนกันเมื่อกี้นะครับผมนะครับโอเค
แนะนำเพื่อนไม่แนะนำมัน
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอ ใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปแต่ ของเราชิงไกล อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยให้เธอ กลับมา ฉันยังตามปฏิทินทุกคืนวัน เพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ แต่เพลงนี้ให้ไปถามเธอ ดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที ฉันกลัว ไปทำให้เธอต้องเปลี่ยนไป ฉันกลัวสิ่งที่ไม่แน่นอนมากมายฉันกลัวคำว่าเสียใจจะรอฉันได้ ใช่ไหม ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปตามเธอ ดู อยากจะรู้ในความเป็นไปเอาเธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยัง ใจฉันคนเดียวยิ่งรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอยังดูรูปเราไปเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปตามเธอ ดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอยังดูรูปเราไปเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที ฉันจะดูดาวฉันจะดูดาว ขอบคุณครับผมตะกี้นั่งอยู่เล่นมา3เพลงแล้วฮะยังไม่ได้เสียงกรี๊ดจากคณะคอมพิวเตอร์เลยนะครับผมขอเสียงกรี๊ดของเพื่อนๆของพวกเราสักหนึ่งครั้งเป็นกำลังใจก็แล้วกันนะฮะ เอาเงียบกริบเลยนะครับอันนี้เป็นมุกนะครับเตรียมกันไว้แล้วนะครับผม ก็ ตะกี้มีฝากกัน เข้ามานะครับแต่จริงๆพวกเราก็เตรียมกันไว้แล้วนะครับผม ครับผมนะครับขอโทษด้วยนะครับอาจารย์ก็ขอขอบคุณท่านอธิการนะครับผมที่ทำให้มีงาน ประเพณีลอยกระทงขึ้นมานะครับผมทำให้วิทยาลัยเฉลิมกาญจนาจัดงานนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมก็พวกเราขอบคุณท่านคณะการคณะ <laughs> อธิการจริงๆนะครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
ไม่อยากโกหกฉัน จะทำไม่นาน หลอกลวงกัน เธอรักเธอบ้าง เธอมีเขา เจ็บที่หัวใจ อยากทำลายด้วยความที่เธอทำคนรักกัน สิ่งที่เธอทำมันรุนแรงแฝงรักในใจฉันเจ็บที่เกินมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ที่เธอจะเป็น ไม่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา ก็ฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ต้องรอ ก็เก่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใครแต่ความรักเธอทั้งใจ อะไรก็ยอมเธอ ไม่เจ็บนะ ทำอย่างนี้ ฉันรู้ดี เพราะรักที่ต้องรักษา ไม่เคยมีเขา คนนั้นต้องโทน แค่อดทน เธอรักเธอเธอนั้นมา คนที่เธอทำนั้นแรง แรงนำใจ